แถลงการสำนักพระราชวังเรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จมาประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธฉบับที่เจ็ด ตามที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีได้เสด็จมาประทับณโรงพยาบาลวิชัยยุทธเพื่อทรงรับการรักษาพระอาการประชวรพระอามาสัยหรือกระเพาะอาหารอักเสบและตับอ่อนอักเสบซึ่งเกิดจากการแพ้ภูมิต้านทานตนเองหรือ เอส แอล อี ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขณะนี้พระอาการประชวรอยู่ในขั้นปลอดภัยแล้วได้เสด็จไปประทับพักฟื้นณตำหนักพิมานมาศฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งสำนักพระราชวังได้แถลงการให้ทราบแล้วนั้น อนึ่งสถาบันมาเตเรียเมติก้าแห่งเซี่ยงไฮ้ได้กราบทูลเชิญสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จเยือนนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อส่งร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับเคมีของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด และการประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพครั้งที่ แปด และทรงบรรยายเปิดประชุมตามคำกราบทูลเชิญของคณะกรรมการจัดการประชุมด้วยคณะแพทย์มีความเห็นว่าหากทรงมีความจำเป็นที่จะต้องเสด็จเยือนนครเซี่ยงไฮ้สาธารณรัฐประชาชนจีนก็สามารถเสด็จได้แต่อย่างไรก็ดีขอพระราชทานให้ทรงงานน้อยที่สุดจึงประกาศมาเพื่อทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ประกาศสำนักพระราชวังโดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนและประเทศญี่ปุ่นระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการเสด็จเยือนสาธารณรัฐประชาชนจีนสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะทรงร่วมการประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับเคมีของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติครั้งที่ ยี่สิบแปด และการประชุมวิชาการนานาชาติเกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพครั้งที่ แปด ของสหภาพเคมีบริสุทธิ์และเคมีประยุกต์ระหว่างประเทศณนครเซี่ยงไฮ้และจะทรงบรรยายเปิดประชุมในหัวข้อการค้นคว้าของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติที่มีฤทธิ์ในการต้านและป้องกันโรคมะเร็งจากทรัพยากรชีวภาพไทยตามคำกราบทูลเชิญของคณะกรรมการจัดการประชุมจากนั้นจะเสด็จต่อไปเยือนประเทศญี่ปุ่น สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีจะเสด็จโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกหกสี่ จากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาและจะเสด็จกลับโดยเครื่องบินของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี หกเจ็ดหนึ่ง ถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการในวันพฤหัสบดีที่ สามสิบ ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้า นาทีจึงขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันสำนักพระราชวัง สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการอย่างครบวงจรตลอดจนทรงงานหนักเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีสุขภาพอนามัยที่ดีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
ปัจจุบันการพัฒนาในทุกภาคส่วนมีการใช้สารเคมีจำนวนมากและมีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนแต่อย่างไรก็ตามการใช้สารเคมีต้องคำนึงถึงความปลอดภัยต่อสุขภาพอนามัยเป็นสำคัญในทางตรงกันข้ามหากสารเคมีส่งผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์แล้วจะก่อให้เกิดโรคต่างๆมากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งโรคมะเร็งซึ่งเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของประเทศด้วยพระปณิธานอันมุ่งมั่นของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีในฐานะทรงเป็นนักเคมีและทรงศึกษาวิจัยผลกระทบของสารเคมีที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพอนามัยของมนุษย์และสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่องโดยทรงแสวงหาความร่วมมือในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกับสถาบันต่างๆและองค์กรชั้นนำระดับโลกพร้อมกับทรงวางรากฐานการพัฒนาอย่างเป็นระบบครบวงจรโดยทรงมีบทบาทสำคัญในการผลักดันให้สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความเป็นเลิศทางวิชาการทั้งทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีตลอดจนการพัฒนาทรัพยากรบุคคลเพื่อมาพัฒนาประเทศชาติให้มากที่สุด สำหรับการค้นคว้าวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของพืชสมุนไพรในทางยาก็เป็นสิ่งที่มีความสำคัญซึ่งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญในระดับนำและเป็นที่ประจักษ์ชัดว่าสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงศึกษาอย่างจริงจังและทรงเชื่อมั่นว่าพืชสมุนไพรจะนำไปสู่การผลิตยาจำนวนมากได้ในอนาคต ทั้งนี้จากการที่ทรงเพียรพยายามในการเผยแพร่ผลงานวิจัยและการแสวงหาความร่วมมือในสถาบันระดับแนวหน้าของโลกแล้วยังทำให้ผลงานดังกล่าวเป็นที่ยอมรับในระดับสากลนับเป็นการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในลักษณะของการต่อยอดและเพื่อให้เกิดการพัฒนาระบบการวิจัยไปพร้อมๆกันอันนำไปสู่โอกาสที่ดีของประชาชนและผู้ป่วยโรคมะเร็งที่มีชีวิตรอดอยู่ได้มากขึ้นโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาตย์ทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดป่าหนองไผ่จังหวัดสกลนคร วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินดามาตย์เสด็จไปยังวัดป่าหนองไผ่ตำบลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครทรงบำเพ็ญพระกุศลถวายผ้าพระกฐินเพื่อสมทบทุนการก่อสร้างอาคารที่พักปฏิบัติธรรมและบูรณะซ่อมแซมเสนาสนะต่างๆภายในวัดสำหรับวัดป่าหนองไผ่สังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุตตั้งอยู่ที่บ้านหนองไผ่บนเทือกเขาภูพานเป็นวัดสาขาแห่งหนึ่งของพระธรรมวิสุทธิมงคลหรือว่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนแห่งวัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานีแต่เดิมเป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางในหมู่พระธุดงค์กรรมฐานว่าเป็นสถานที่อันวิเวกเหมาะแก่การปฏิบัติภาวนานับตั้งแต่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตหลวงปู่ฟั่นอาจารโรหลวงปู่ล่าเขมปัตโตที่สำคัญทางวัดนั้นได้มีส่วนสำคัญในการดูแลรักษาสงวนพื้นที่ป่าด้วยการอบรมสั่งสอนชาวบ้านให้ช่วยกันปลูกป่าและก่อนเสด็จกลับทรงเยี่ยมและประทานเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มผ้าห่มกันหนาวแก่ราษฎรที่ไปเฝ้าส่งเสด็จด้วย
พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณทรงปฏิบัติพระกรณียกิจณวัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยอง วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบสองนาทีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณเสด็จไปยังวัดละหารไร่ตำบลหนองละลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองทรงเป็นประธานบรรจุดวงฤกษ์หัวใจในรูปเหมือนพระครูภาวนาภิรัตน์หรือหลวงปู่ทิมอิสริโกขนาดหน้าตัก สิบสอง เมตรโดยเสด็จมาทรงเททองหล่อเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทั้งนี้จังหวัดระยองร่วมกับวัดและพุทธศาสนิกชนจัดสร้างรูปเหมือนพระครูภาวนาภิรัตน์ขึ้นเพื่อเป็นที่เคารพสักการะของประชาชนที่เลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่ทิมอิสริโกอดีตเจ้าอาวาสซึ่งเป็นภิกษุผู้ปฏิบัติและยึดมั่นในพระธรรมและพระวินัยขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามีความเคร่งครัดและบริสุทธิ์ในพระธรรมวินัยจบจนมรณภาพอายุ เก้าสิบหก ปีพรรษา เจ็ดสิบสอง จากนั้นทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเฉลิมพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณซึ่งวัดละหารไร่ร่วมกับพุทธศาสนิกชนจัดสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณที่ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจอันเป็นประโยชน์ต่อพุทธศาสนานานับประการซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ได้ประทานเงินทุนประเดิมการก่อสร้างอาคารและได้เริ่มดำเนินการก่อสร้างในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาโดยเป็นอาคารสองชั้นใช้เป็นสถานที่ศึกษาพระธรรมวินัยของสงฆ์รวมทั้งเป็นสถานที่ศึกษาปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชนคาดว่าแล้วเสร็จปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อมาทรงหล่อระฆังขนาด สิบห้า กรัมจำนวนสองใบเพื่อตั้งบนแท่นที่ประดิษฐานรูปเหมือนพระครูภาวนาภิรัตน์ทั้งสี่ทิศส่วนอีกสองใบจะทำการหล่อในพิธีทอดกฐินของวัดในวันที่สองพฤศจิกายน
ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ประชาชนทุกหมู่เหล่าต่างร่วมใจกันไปลงนามถวายพระพรชัยมงคลพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมทั้งตั้งจิตอธิษฐานขอให้พระองค์มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงในเร็ววัน บรรยากาศที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชที่ทางสำนักพระราชวังจัดสถานที่ให้คณะเอกอัครราชทูตคณะบุคคลภาครัฐภาคเอกชนตลอดจนประชาชนทั่วไปได้นำแจกันดอกไม้สิ่งของไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายรวมทั้งได้ร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระพลานามัยแข็งแรงในเร็ววันอาทิสำนักงานเลขานุการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมนักศึกษาหลักสูตรวิทยาลัยการทัพเรือรุ่นที่ สี่สิบเจ็ด ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ สามสิบเอ็ด รักษาพระองค์จังหวัดลพบุรีจังหวัดทหารบกสุรินทร์กรมการข่าวทหารอากาศวพนห้าสถาบันวิทยาการพลังงานมิสเตอร์โซฮานคานเอกอัครราชทูตปากีสถานประจำประเทศไทยตุลาการพระธรรมนูญหัวหน้าศาลทหารกลางกองวิจัยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดทหารบกสระแก้วมิสเตอร์มาร์คเคนต์เอกอัครราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยมูลนิธิมหาอุปรากรกรุงเทพมหานครนางเกษรามันชุศรีกรรมการและผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยพร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานตลอดจนประชาชนทั่วไปทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดได้เดินทางมาร่วมลงนามถวายพระพรชัยมงคลอย่างต่อเนื่องครับ
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้คุณกันตชาติเกษมสันต์ณอยุธยา ดิฉันปาจรีสนสินพงศ์พร้อมทีมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ